สภาพสิ่งแวดล้อมสภาพภูมิอากาศ หรือเชื้อโรคประจำถิ่นของแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไป เวลาการปฏิบัติตัวอย่างเช่นการป้องกันการโดนยุงกัดการล้างมือการป้องกันการปนเปื้อนจาก สารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจของคนที่กำลังป่วยก็จะไม่เพียงพอในการป้องกันการเกิดโรคอันนั้นเนื่องจากว่า สภาพร่างกายเรายังไม่รู้จักหรือยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคประจำถิ่นหรือโรคในพื้นที่ที่เราจะไปครับ โรคบางโรคถ้าเราไม่มีภูมิเวลาเราได้รับเชื้อครับ จะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงยกตัวอย่างโรคไข้กาฬหลังหลังแอ่นครับเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียจากสารคัดหลั่งทางเดินหายใจโรคนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เนื่องจากสภาพการเจ็บป่วยที่รุนแรงอย่างเช่นการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือว่าเยื่อหุ้มสมองอักเสบครับ สาม สามกลุ่มถ้าการหลังแอ่นกลุ่มที่หนึ่งก็กลุ่มที่จะเดินทางไปแถวทวีปแอฟริกาอย่างเช่น แถว Sub-Sahara area กลุ่มประเทศเอธิโอเปีย เคนยาเซนิกัลกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่จะไปทำพิธีแสวงบุญ ที่จะไปฮัจญ์หรืออุมเราะห์ ในประเทศซาอุดิอาระเบียหรือกลุ่มที่สาม น้องๆที่จะเดินทางไปศึกษาต่อประเทศสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปบางประเทศอย่างเช่นประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยครับ จริงๆวัคซีนป้องกันไข้เหลืองเป็นวัคซีนที่เป็นวัคซีนบังคับทุกคนต้องฉีดถ้าจะไปประเทศที่มีความเสี่ยงมีประเทศไหนบ้างก็จะมีหลักๆอยู่สองทวีปคือทวีปแอฟริกาตอนกลางครับ อย่างเช่นประเทศเคนยาเอธิโอเปียไนจีเรียหรือประเทศในกลุ่มอเมริกาใต้อย่างเช่นบราซิลโบลิเวียโคลัมเบียอย่างเงี้ยครับจะฉีดกี่วัน ตามกฎข้อบังคับเลยคืออย่างน้อยสิบวันก่อนการเดินทาง แต่คำแนะนำโดยทั่วไปถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะประมาณหนึ่งเดือนเนื่องจากเราต้อง ดูเรื่องของผลแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงของวัคซีนหลังฉีดด้วยครับ คนที่มีความเสี่ยงที่ตั้งใจจะเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไปหรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปจากเราอันนี้ก็ทุกคนมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโรคในประจำถิ่นของแต่ละถิ่นนั้นเนื่องจากเราไม่เคยมีภูมิคุ้มกันต่อต่อโรคอันนั้นเลยในกรณีที่ไม่มั่นใจว่าต้องฉีดวัคซีนอะไรเพิ่มอันนี้แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์เพื่อรับวัคซีนเพิ่มเติมในส่วนที่สำคัญได้ครับ
Don't be so shy.